นี่ฮาวสวัสดีค่ะ ช่องมีตังกับปู่ถิต Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามากินล่าเถียวของประเทศจีนนะคะ แล้วก็จะมีเวียดนามด้วยนะคะทุกคน
ก็เวียดนาม
เราต้องเตรียมน้ำมาด้วยนะคะล่าเถียวมันเผ็ด
เป็นไม่ออก
เหนียวถึงใจเลยค่ะ หมาล่าชัดๆเลย
มันเป็นยังไง
มันเป็นแบบหมาล่า ลองกิน ตากล้องลองชิมนิดหน่อย <laughs> ตากล้องลองชิม ตากล้องลองชิม อ่ะ ตากล้องของเราลองชิมแหละ
ปูปู
Rồi phải thôi đại ô.